ตั้งใจหลับตาจะเดินสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย คลายทั้งเนื้อทั้งตัวของเรานะจ๊ะให้หรู้สึกสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวกหลับตาต้องเบาๆจริงๆนะจ๊ะไม่เบาไม่ได้ จะฟังผ่านนะล,ลูกนะสำคัญจะแค่เลือกตาสัมผัสกันนิดนิดเหมือนขนตาชนกันแตะแตะเบาเบาไม่เบาก็ไม่ได้ด้วย แล้วก็ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวทีเดียวนะจ๊ะไม่ผ่อนคลายก็ไม่ได้เราต้องทำตรงนี้ให้เป็นผ่อนคลายสบายทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่อให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสกลาข้งบนในทุกสิ่งก็ต้องทำใจให้ปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งไม่ปล่อยวางก็ไม่ได้ ไม่เบิกบานแช่มชื่นก็ไม่ได้ทำตัวประดุดเป็นแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งความรักรปรราทานาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีเวรไม่มีภัยต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้น ไม่ทำก็ไม่ได้มันเป็นขั้นเป็นตอนสาหรับที่จะนำใจกลับเข้าไปหยุดนิ่งอยู่ภายในได้อย่างง่ายๆ่ายไม่ง่ายก็ไม่ได้ต้องวางใจเบาๆนิ่งๆน,นุ่มๆ ศิโซนกลางกายฐานที่เจ็ดือบริเวณกลางท้องเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะต้องวางเบาเบนิ่งๆน่งนุ่มนุ่มเบาๆาไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ คือไม่ได้เข้าถึงธรรมในตัวแม้สิ่งนั้นจะมีอยู่เราจ้ว,วงทมภายในกายต่างๆและพระธรรมกายในตัวเป็นของละเอียดอ่อนแล้วเราก็ต้องทำจางเราให้ละเอียดซับซอนนุ่มๆ ละมกละมัยใจใสใสเย็นเย็นค่อยๆบรรจงวางใจแตะไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างแผ่วเบาเหมือนวางขนนกไปบนผิวหนา้าอย่างเบาเบา เดินไปทำให้น้ำกระเพื่อมตั้งนิงน่งๆนมนมเบาๆสบายๆแล้วก็ผ่อนคลายอีกทั้งต้องใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเย็นนั่งแต่นึกอะไรไม่ออก แม้ออกแต่ไม่ชัดแม้ชัดแต่ไม่มากแม้มากแต่ไม่เยอะก็ต้องใจเย็นเย็นไม่เย็นก็ไม่ได้สำคัญนะลูกนะที่แนะนำไปทั้งหมดนี้สำคัญนะจ๊ะจะ,จะทำให้ใจของลูกทุกคน หยุดนิ่งอย่างแผวแ่วเบาๆและก็เชื่อมติดสนิทกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้อย่างแนบแน่นพระใจเรานิ่งแน่นให้รักษาสภาวะตรงนี้เอาไว้ให้ดีเราจะเป็น ตำแหน่งที่จะปรับสภาพกายวาจาใจของเราที่มันสูญเสียความดีงามไปให้กลับคืนมาสู่สภาพที่ดีที่บริสุทธิ์ทั้งกายทั้งวาจาและใจจะปรับสภาพ กายว่าาาใจที่จมอยู่ดีพวงแห่งความทุกข์ทรม,มานของชีวิตมาสู่แหล่งแห่งหความสุขคือทุกข์มันดับไปความทุกข์กายทุกข์ใจไม่สบายกายไม่สบายใจจะด้วยเครื่องอะไรก็ตามมันจะดับไป จะปรับสภาพและเปลี่ยนให้เป็นความสุขที่เกิดขึ้นอย่างนุ่มนุๆละมุนละไมจะปรับสภาวะของใจที่มืดไปสู่สภาวะแห่งความสว่างของใจ ความสว่างเจิดจ้าภายในที่เราสามารถใช้คำนี้ต้อย่างเต็มปากเต็มคำคือเป็นแสงสว่างสองทางชีวิตซึ่งจะวสว่างกว่าแสงภายนอกไม่วจะเป็นแสงดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ หรือสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์พระแสงเหล่านั้นส่องทางชีวิตไม่ได้จะแสงสว่างภายในที่สว่างกว่าจะส่องทางชีวิตได้เราจะถูกปรับสภาวะเปลี่ยนจาก ผู้หลับให้กลายมาเป็นผู้ตื่นจากโลกมายามมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่อยู่ภายในและจะขยายมาสู่โลกภายนอกเป็นโลกแห่งศิลธรรมภายใน ที่ขยายมาสู่ศีลธรรมภายนอกจากสันติสุขภายในก็จะถูกขยายมาเป็นสันติสุขภายนอกจากคนใกล้เไปสู่คนไกลแล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆ เป็นโลกทั้งใบนี้เนี่ยสว่างสวัยด้วยศิลธรรมการฟื้นฟูศิลธรรมโลกก็จะบังเกิดขึ้นได้เป็นจริงเป็นโลกที่ปราศจากความเพ้อฝันเพืาอจะนั้นตำแหน่ง รงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ยลูกต้องทำให้ได้เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิกสร้างโลกแห่งศิลธรรมในยุคนี้ความสว่างจะทำให้เห็นสิ่งที่มีอยู่จริงภายใน ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่พระสัมมาสุตธเจ้าท่านทรงบรรลุไปตามลำหนับแห่งกำลังบุญบรารมีของเราที่ได้สั่งสมเอาไว้เนี่ยแล้วก็จะเป็นพยานในการตัดสรุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจา้าอีกทั้งสภาวะใจของเราจะถูกปรับให้สะอาดบริสุทธิ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ในทุกๆบุญที่เราจะได้กระทำทั้งทานทั้งศีลและภาวนาเป็นต้นใจหยุดนิ่งนี่แหละจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะการทำถูกหลักวิชาลูกทุกคนก็หยุดนิ่งได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่ได้แนะนำตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็มันฝึกฝนทุกทุกวันให้สม่ำเสมออย่าขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียววันเวลาของชีวิตของเราที่เหลืออยู่นี้ หนึ่งวันมีคุณค่าเท่ากับหนึ่งปีเพราาเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ยเราไม่ทราบวันตายเป็นะนั้นจะต้องใช้ทุกอนุวินาทีเป็นใบเพื่อการปรับสภาวะของใจของเราเนี่ยให้กลับมาหยุดนิ่ง ในตำแหน่งที่ถูกต้องและดีงามคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตาแหน่งเดียวที่ประสมมาสมริจาทุกๆพระองค์ถ้าประสงค์ไหยพระองค์ไม่ทุวนอรหันตทุกพระองค์ท่านหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้เ,เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ย ให้หลูกทุกคนประคองใจให้หยุดให้นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาสบายสบายใจเย็นเย็นให้ทบทวนสิ่งที่หลวงพ่อได้กล่าวตั้งแต่ประโยคแรกเลื่อยมาตามลำดับให้ทำให้ได้อย่างนั้น และสิ่งที่ยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายสิ่งที่เราเคยทำไม่ได้มันก็จะได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้สมกับกำลังบารมีของลูกทุกคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายพดานประคอ,องใจให้หยุดนิ่งนุ่ม เบาๆด้บริกรรมภาวนาในใจให้สม่ำเสมอไม่เร็วไม่ช้านะว่าสมาอรหังสมาอรหังสมาอร,รหังต่างคนต่าง นั่งกันไปเง mm hmm. ียบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาพลปัตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสสะปรสงเตยทะลัตธาสุขิตาวิวรุนะพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหตสหะสัพเพยาติภิสัพพุทธานุภาเวนะสัพ,พธรรมานุภาเวนะ สพสสังคานุภาเวณะสทาโสธีพระวันตุเต